นายกองเอกปราโมทธัญพืชรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการประชุมจัดการสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ New Normal พุทธศักราช 2564 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ถึง 1 มกราคม 2565 ณ วัดโพธิสมภรพระอารามหลวง เนื่องจากจังหวัดอุดรธานีได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนภาคอีสานในการจัดกิจกรรมส่งเสริมงานด้านศาสนาประเพณีวัฒนธรรมโครงการสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่พุทธศักราช 2564 ณ วัดโพธิสมภรพระอารามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลเกิดความสุขสงบในจิตใจของประชาชนเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์รวมทั้งเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวในมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดนายธิทัศน์พิมพาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีในฐานะคณะกรรมการและเลขานุการได้นำเสนอแนวทางการดำเนินกิจกรรมและมาตรการในการป้องกันและแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยผู้ที่จะเข้าร่วมในงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มหรือมีผลตรวจ ATK มายืนยันภายใน 72 ชั่วโมงและจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา